สวัสดีค่ะ พบกับ Mali love tarot นะคะ วันนี้มารีจะมาชวนเพื่อนๆทำคลิปนะคะ ณ ขณะนี้ตอนนี้เขาอยากบอกคุณว่าอะไรนะคะ มารีจะใช้ไพ่รักนะคะ มารีจะเน้นเกี่ยวกับ คู่รักละกันนะคะนะเป็นความลักษณะของความสัมพันธ์แล้วกันนะคะ ว่าสำหรับคนที่มีคู่รักนะคะ หรือว่าคนที่ไม่ได้มีคู่รัก แต่ก็คนที่คุณรู้จัก ความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ใด ๆนะคะ ก็ตามนะก็สามารถลองเล่นกันได้ มันจะมีด้วยกัน 4 กองนะคะ ตามนี้เลย นะคะ แล้วก็จะมีการ์ดข้อความให้ด้วยนะคะ แล้วก็ มันก็จะเพิ่ม Oracle Card ให้ด้วยนะคะ กองที่ 4 ขยับนิดหนึ่ง นะคะ ระหว่างนี้นะคะช่วยกด Subscribe แล้วก็ไลค์แชร์ให้กับมารีด้วยนะ ถ้าคุณมี คนที่อยากรู้หลายกองนะคะ คุณก็สามารถที่จะเลือกหลายกองได้เช่นเดียวกันนะคะ ลองดู นะว่าข้อความณขณะนี้นะคะ เขาอยากบอกอะไรเรานะ เขาอยากพูดอะไรแต่เขายังไม่ได้ พูดกับเราเลย เขายังไม่ได้บอกเราเลยนะคะ หรือว่าสิ่งที่เขาคิดว่าเขาอยากจะบอกเรา นะคะ โอเค มีสัญลักษณ์ด้วยกัน 4 สัญลักษณ์นะ เดี๋ยวนี้ค่อยเอาดีกว่า เราไปดู กองแรกเลยนะคะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกเราตอนนี้คือ คิดถึง เขาคิดถึงเรามากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะ ดูเหมือนความสัมพันธ์ของคุณจะอยู่ห่างไกลกันนะ สิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คือส่งความคิดถึงมาหา แล้วก็เขาอยากชวนเรานะคะ ออกมา ไปเที่ยวกันในวันปีใหม่นะคะเหมือนคือแบบ ปีใหม่นี้จะไปเที่ยวกับใครหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากจะพาเราไปเที่ยว อยากจะมีแบบ คืนส่งท้ายปีเก่ากับเรานะคะ แล้วก็จะพาเราไปซื้อของด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือกำลังจะชวน กำลังคิดว่าจะโทรมาชวนละ คนนี้ดีอ่ะ <laughs> คือแบบคนที่คุณคิดถึงคนนี้สายเปย์เลยนะคะ สายเปย์รู้สึกแบบอยากเปย์เรา อยากพาเราไปเที่ยวนะ เนี่ยอยากพาไปเที่ยวต่างประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อีก สัก 5 ข้อความที่เขาอยากบอกเรา นะ เนี่ยคืออยากชวนเราไปเที่ยวนะตอนนี้เลยอยากชวนเราไปเที่ยว อยากเป็นมากกว่าเพื่อนนะคะนั่น <laughs> อยากเป็นมากกว่าเพื่อน ก็คืออยากเป็นแฟนนั่นเอง อยากเป็นแฟน ดูดวงไปดูดวงมาณขณะนี้เราอยากเป็นมากกว่าเพื่อน อยากโทรมาบอกอยากโทรมาหาอยากชวนไปเที่ยวนะคะ อีก อย่าเล่นกับไฟ นะคะ เพราะว่าไฟมันร้อน เขาไม่ใช่แบบเล่นๆนะ คือบางที เราอย่าไปแหย่เขาเพราะว่าเขาเอาจริง <laughs> อย่าหยอกเฉยๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาแบบคิดจริงจังกับเรานะจ๊ะเขาจะเอาจริงๆนะ เซอร์ไพรส์ เหมือนเขาจะมีของขวัญเซอร์ไพรส์ให้เราด้วยนะเขาอยากที่จะมีแบบ ให้เราแบบเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คำถาม คำพูดสุดท้ายที่เขาอยากจะบอกเราก็คือ อย่ากลัวการเริ่มต้นนะคะ นั่นแสดงว่าคนนี้น่ะเหมือนคุณมีความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนแล้วก็เหมือนจีบๆกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เขาก็อยากที่จะพาเราไปเที่ยวนะคะอยากที่จะแบบโทรมาชวน ไปเที่ยวกันไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวจะไปซื้อของให้จะพาไปซื้อของเพราะว่าเขาอ่ะ ไม่ได้อยากเป็นเพื่อนแต่อยากเป็นแฟนนะคะรู้สึกว่าดวงเราอ่ะสมพงกันนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> โอเคดูน่ารักน่ารักดูสิ น่ารักขลุบเลย น่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับกองนี้นะอ่ะโอเคเราไปต่อกับ กองคนที่เลือกสัญลักษณ์หมีตัวนี้กันเลย นี่ก็น่ารักนะคะ เอ๊ะเดี๋ยวเมื่อกี้บอกว่าจะเปิด Oracle ให้ด้วยใช่ไหม จะเปิดเมื่อกี้เนี่ยคือแบบบอกว่าจะเปิด Oracle ให้ด้วย แล้วก็จะลืมทำไมเนี่ยไพ่ Oracle นี่นะคะ คือเพิ่งได้มาใหม่ แล้วก็ คือไพ่ Oracle Love เนี่ยก็คือเราใช้ดู เกี่ยวกับความรักก็คือเป็นไพ่ที่แม่นยำมากนะคะ เป็นไพ่ที่ค่อนข้างแม่นยำมากๆเลยนะคะตั้งจิตอธิษฐานให้ไพ่ Oracle Love นะคะช่วยแนะนำเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะว่าจะเป็นยังไงนะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ รู้สึกว่า โอ้โห ผูกพันกันทีเดียว แต่รู้สึกว่าคือแบบลักษณะเหมือนผู้หญิงคนนี้นะคะ ผู้ชายคนนี้ตกหลุมเสน่ห์ของผู้หญิงคนนี้ซะแบบอยู่หมัดเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าผู้หญิงเป็นคนที่สวย สวยแล้วก็มีเสน่ห์ ถึงแม้คุณจะเป็นคนที่ไม่ค่อยสวย แต่ว่าคุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เนี่ยเพราะว่าเป็นลักษณะของ power ใช่ไหมคะ เนี่ย walk away at any time เพราะว่า what's life for you you have a power คือ ให้บอกสิ่งที่ ให้พูดความจริงนะคะ ก็คือว่าถ้าเราชอบเขาเราก็บอกว่าเราชอบ แล้วก็ถ้าไม่ชอบก็คือบอกว่าไม่ชอบ ให้เราใช้ คล้ายๆว่าการสื่อสารที่ชัดเจนนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะเนี่ยถ้าเขาโทรมาเราต้องการแบบจะไปเที่ยวแบบไหนหรืออะไรยังไงก็คือว่าให้ พูดกันโดยชัดเจนเลย ให้บอกเขา โดยชัดเจนนะคะ ว่าอยากจะไปตรงไหนอะไรยังไงนะคะ ก็จะทำให้ คืนวัน ส่งท้ายปีเก่าของเรา มีความสุขยิ่งขึ้นนะคะ โอเค กองที่1ไปแล้วจ้า ไปต่อกันสำหรับ พี่หมีกองที่2นะคะ พี่หมีกองที่2บอกว่าอะไรณตอนนี้คนที่เราคิดถึง นะ เขาอยากจะบอกอะไรเรา เขาอยากมาง้อ อยากมาหา คิดถึงมากนะคะ ตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะรู้สึกว่าจะเป็นความสัมพันธ์ทางไกลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต่างชาติหรือว่า ต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างแดนนะคะ คุณจะอยู่ไกลกันนะคะ ตอนนี้ได้แต่เพียงแบบแค่ส่งอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาน่ะไม่ว่าจะยังไงเขายังไม่เคยลืมเราเลยนะ ถึงแม้แบบเหมือนเราจะห่างกันไปแล้ว บางคู่ก็อาจจะแบบ เป็นคู่ที่ห่างกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเราก็ยังไม่เคยลืมเธอเลยนะ ความสัมพันธ์เขาก็อยากจะบอกว่าเขาอ่ะอยากจะมาง้อ อยากจะมาหา เพราะว่าเขาไม่เคยลืมเลย ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปแค่ไหนนะคะ เขาก็ยังแบบ คุณยังอยู่ในความทรงจำของเขาเสมอนะคะ โอเค แล้วเรามาดูข้อความเพิ่มเติมให้กับคุณกองที่2นะคะ ความเพิ่มเติมให้กับกองที่2 พูดถึงบ่อยมาก เขาอาจจะพูดถึงคุณบ่อยมาก ก็เพราะเขาไม่เคยลืม คือแบบ จะว่าไม่ว่าจะซ้ายขวาหน้าหลังข้างฝาอะไรแบบมีแต่คุณเต็มไปหมดเลยนะคะ ดูสิในโทรศัพท์ก็มีแต่คุณ เพราะว่าเขาไม่เคยลืมนะ ไม่ว่าเราจะอยู่ห่างไกลกันแค่ไหนนะคะ มีการแบบเลิกกันไปแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเขาก็ไม่เคยลืม นะ เขาพูดถึงบ่อยมาก ข้อความที่2อย่าอ่อยคนอื่นได้ไหม ดูเหมือนเขาแบบจะหวงห่วงนะคะ หวงห่วง กลัวเราไปอ่อยคนอื่น กลัวคนอื่นมาชอบอะไรอย่างเงี้ย บางทีแบบเราก็ไม่ได้อ่อยนะ เราแค่แบบว่าแต่งตัวสวยๆอย่างนี้ใช่ไหม แต่งแบบไปชายหาดแล้วเราก็แต่งตัวแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็แบบห่วงไง ห่วง ห่วงลักษณะแบบนี้นะ ผู้ชายก็จะแบบมีซิกแพค ซิกแพคอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบ ห่วงอะไรเงี้ย แต่แบบถ้าเป็นผู้ชายผู้หญิงก็จะแบบมีส่วนทรงองค์เอวอะไรเงี้ย เขาก็จะห่วงอย่างเงี้ยนะคะ เคมีเข้ากัน ก็เราอ่ะกับเขาอ่ะเคมีเข้ากันมาก เขาแบบรู้สึกหลงไหลเรามากเลยนะคะ ยังไม่แน่ ตอนเนี้ยเขาอ่ะ ความสัมพันธ์นะก็คือว่ามันไม่ชัดเจน ก็ไม่รู้ว่า พอไปง้อแล้วนะคะ คุณจะเอายังไง แต่ว่าเขาอ่ะก็จะมาง้อมาขอคืนดีมาคุยด้วยนะคะ ด้วยความบริสุทธิ์ใจ เพราะว่าเคมีเราเข้ากันนะคะ ไม่ว่าจะยังไงเนี่ยคิดถึงเสมอเลยมีแต่คุณคนเดียว นะ หมอนก็เป็นคุณ อยู่บนเตียงก็มีรูปคุณ ข้างฝาผนังก็มีแต่คุณนะ เนี่ย อยู่ในโทรศัพท์ในคอมพิวเตอร์ก็มีแต่คุณทั้งนั้นเลยนะ รู้สึก คุณจะเข้าไปอยู่ กับเขาตลอดเวลา <laughs> เพราะเขาคิดว่าคุณและเขามีเคมีที่เข้ากัน นะคะ ขอ Oracle Love สำหรับ การแนะนำเกี่ยวกับความรักของคู่ที่2นี้นะคะ สำหรับคู่ที่2นะคะ หลังจากที่เราดูรูปภาพแล้วเนาะ เป็นเหมือนผู้หญิงที่มีปีก ที่มีหัวใจ2ดวง แต่ว่าอยู่ด้วยกันหัวใจ3มีหัวใจ หัวใจก็คือ ไม่ว่าจะซ้ายหรือขวานะคะ ก็จะมีแค่คุณ ก็จะมีแค่หัวใจ ก็จะมีแค่คุณทั้งหมดเลย นะ ทั้งด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะคะ My Beloved ก็คุณเป็นรักของฉัน นะคะ มันไม่จำเป็น คือคุณอะ เราไม่ต้อง ไปเครียดกับการที่ คล้ายๆว่าความสัมพันธ์ ไม่ต้องไปวิตกกังวลมากจนเกินไปนะคะใช้การปล่อยวางนะคะเพราะว่าเหมือนกับถ้าเคมีเราเข้ากันแล้วนะคะเราก็คือให้ใช้ความไว้เนื้อเชื่อใจกันนะคะ ความเครียดบางทีมันจะทำให้เราผลักเขาออกไป นะคะความเครียดมันจะทำให้เราผลักเขาออกไปเพราะฉะนั้นแล้วนะคะให้ มี ความรักของคนสองคนน่ะ มันไม่จำเป็นที่จะต้องมากอดรัดไว้อย่างนี้ก็ได้คือเราสามารถที่จะ ให้สเปซเขาเรียกว่าให้พื้นที่สำหรับคนรักของเรา นะคะ จะทำให้ทั้งคู่รู้สึกว่า เหมือนมีโลกส่วนตัวบางคนเขาก็จะมีกิจกรรมที่เขาชอบหรือว่ากิจกรรมที่ต้องไปอยู่กับเพื่อนบ้างอะไรเงี้ยค่ะเราก็ต้องให้พื้นที่ส่วนตัวบางครั้งเรากลับมาที่บ้านเหมือนคนที่อยู่ด้วยกันเรากลับมาที่บ้านเขาอาจจะต้องการที่จะแบบไปนั่งเล่นเกมหรือว่ามีอ่านหนังสืออะไรเงี้ยค่ะเราก็ต้องให้เวลาหรือว่าพื้นที่ส่วนตัวของเขาบางครั้งเราต้องการที่จะทำกิจกรรมของเราอะไรเงี้ยค่ะเราก็ต้อง แบ่งพื้นที่ให้กับเราด้วยแล้วก็ให้เขาด้วยอย่างนี้นะคะไม่จำเป็นต้องแบบไปตัวติดกันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความรักก็เป็นแบบนี้นะ จะได้สร้างความสัมพันธ์อยู่ด้วยกันไปยาวๆลักษณะแบบนี้นะคะเอาไปปรับใช้นะกันนะ ไปต่อกันกองกระต่ายจ้า มารีเลือก กองกระต่าย <laughs> สิ่งที่เขาอยากบอกเราตอนนี้นะ เขาตัดสินใจแล้ว ที่จะมาหา แล้วเขาอะ แต่จะไม่บอกเรานะเขาจะแอบมา ดูเหมือนแบบเซอร์ไพรส์เขาอยากจะบอกว่า สิ่งที่เขาอยากบอกกับเราก็คือ เขาอะ จะมาหานะแล้วเขาอะก็จะเป็น เงินที่เขาเก็บไว้อะ คือเขาอะ อาจจะแบบว่ามาจาก ต่างประเทศต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างแดนใช่ไหมคะแล้วเขาก็แบบมีการเก็บรวบรวมเงินไว้ก่อนที่จะมาหาเราเขาก็เก็บรวบรวมเงินไว้เนาะชื่อเพื่อใช้ในการเดินทางการท่องเที่ยวอะไรแบบเนี้ยแล้วทีเนี้ยเขาอ่ะก็เก็บเงินไว้ได้ก้อนนึงแล้วแล้วเขาก็เนี่ยแล้วเขาก็จะมาหาเรา นะคะแล้วก็จะมาพาเราไปซื้อสิ่งซื้อของ เขาอะแอบเอาเงินเก็บของเขาอะมาใช้เลยนะเนี่ย อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าจะแอบมาเซอร์ไพรส์เราก็ได้ด้วยนะอ่ะ หยิบไพ่ผิดใบ <laughs> ตอนเนี้ยเขาตัดสินใจละ ตอนแรกอะเหมือนแบบยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะมาหรือจะไม่มา แต่ตอนเนี้ย จะมาจ้า จะมา ตัดสินใจละ ฉันจะมา แล้วฉันจะมาซื้อของให้เธอด้วย จะพาเธอไปช็อป ขออีก5ข้อความ ขออีก5ข้อความ อย่าคิดมาก เขาไม่อยากให้เราคิดมาก หรือว่าวิตกกังวลอะไรใดๆทั้งสิ้น ก็จะมา เอาก็บอกตัวเนาะ จะมาก็บอกสิ แต่แอบแอบทำไมล่ะ ทำเซอร์ไพรส์ทำไมล่ะ ก็กลัวแบบเราก็อยากให้มาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ไปเดทกันไหมอ้าย <laughs> ขอโทษนะคะที่กรี๊ด คือแบบว่ามารีบอกว่ามารีก็เลือกกองนี้ไง ว้าย ไม่ตาย ไปค่ะ <laughs> ไม่ ถ้าเรามีโอกาสเราอย่าปฏิเสธ ส่องตลอด เขาบอกว่าเขาส่องเราตลอดนะ แต่ว่าไม่กล้าจีบ โอ้ย จะจีบก็จีบรถ โทรหาได้ไหมนะคะ โอ้โห กองนี้รู้สึกว่าคนของคุณนะคะ แล้วก็ของมารีด้วยนะคะ <laughs> จะแอบส่อง รู้สึกเหมือนเราจะโดนแอบส่องนะคะ แบบส่องตลอดเลยนะ แต่ว่าก็ไม่กล้าจีบ โทรหาได้ไหม จะชวนไปเดทนะคะ เนี่ย เขาอยากโทรมาหานะคะ เนี่ย มาชวนเราไปเดท เงินที่เก็บไว้เนี่ยก็จะพาเราไปช้อปปิ้ง มาเลยจ้ะ <laughs> ไม่ว่าจะยังไงก็อย่าคิดมาก ไม่ต้องคิดมาก ถ้าเขาโทรมาชวนก็ไปเลย เขาบอกไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดเยอะ โทรหาได้ไหม โทรได้ มาเลยจ้า ขอคำแนะนำจาก Oracle ด้วยนะคะ Oracle บอกว่า ดูหัวใจสิคะ ดูหัวใจสิคะ หัวใจสวยงามนะ Secret ก็คือ สัมผัส มันมีอยู่ ฟังเสียงหัวใจของตัวเองนั่นเอง หัวใจเราก็มีดวงเดียว หัวใจเขาก็มีหนึ่งดวง ดูซิว่าหัวใจเรากับหัวใจเขาตรงกันไหม คือถ้าเราไป เหมือนกับเขาชวนเราไปเดทอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เราลองไปเดทกับเขา แล้วก็ไม่ต้องคิดมาก ใช้หัวใจสัมผัส ดูซิว่าหัวใจเรากับ จะบอกอะไรเรา นะคะ ตัวนี้นะ ใช้การสัมผัส ถึง เบื้องลึกของในใจของเรา ใจเราเองจะบอกตัวเรา ว่าเรารู้สึกยังไงกับเขา นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่เขาแบบโทรมาหรือว่าคุยหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ ลองใช้ดูซิว่าเรามีความรู้สึกยังไงใช้ใจสัมผัส คือถ้าคนที่เป็นคู่กันนะคะ ถ้าเราแบบรู้สึกอึดอัดคุยกับเขาแล้วรู้สึกอึดอัดไปเที่ยวกับเขาแล้ว แล้วเรารู้สึกแบบอึดอัดไม่มีความสุข อันนี้ก็คือไม่ใช่นะคะ อันนี้คือไม่ใช่ แต่ถ้าเรารู้สึกแบบปล่อยโล่งสบาย รู้สึกเป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ก็คือนั่นคือใช่นะคะ นั่นคือคนที่ใช่ นะ กลุ่มสุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกก็คือ สิ่งที่เขาอยากบอกกับเราก็คือ เขา อยากบอกว่าการที่เราอยู่ห่างๆกัน การที่เราอยู่ห่างๆกัน เขาเข้าใจแล้วก็เขาสามารถทำใจได้นะคะ เขาเข้าใจว่าการที่เราไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกัน หรือว่าบางคนก็อาจจะอยู่กันคนละที่คนละทางนะคะ คือเขาก็เข้าใจนะคะว่า เราจำเป็นจะต้องแยกจากกัน ไม่ว่าจะด้วยหน้าที่การงาน หรือว่าในด้านความสัมพันธ์ลักษณะอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเหมือนกับว่าเพราะหน้าที่การงานต้องไปทำ ไกลกัน หรือว่าต้องอยู่กันคนละประเทศต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าการที่เรารู้สึกว่าเราคุยกันแล้วเคมีมันไม่ตรงกัน ต่างคนต่างอยู่ดีกว่าแบบนี้นะคะ ก็คือทั้งหมดแล้วเนี่ยคือเขาเข้าใจ นะคะ แล้วก็อยากให้เรามีความสุขกับการที่ได้ อยู่คนเดียว นะคะ มีความสุขกับการอยู่คนเดียว แต่ถึงยังไงก็ตามนะคะ ความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่นะ ก็ยัง มีอาการที่แบบพึ่งพาอาศัยกันอยู่ได้นะคะ มีอะไรเราก็สามารถที่จะปรึกษาหารือกัน แล้วก็คอยดูแลซึ่งกันและกัน เหมือนเดิมอย่างนี้นะคะ แต่ณขณะนี้คืออยากให้เรา ไปมีความสุขกับการที่อยู่คนเดียว บางครั้งการกลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ เราก็จะได้ทำอะไรหลายๆอย่างนะ เราอาจจะได้ทำหลายๆอย่างคิดอะไรที่แบบว่า เหมือนคิดเพื่อตัวเองมีความสุขได้ด้วยตัวเอง ไม่จำเป็นที่จะต้องมีเขาเราถึงจะมีความสุขมันไม่จำเป็นนะคะความสุขมันอยู่ที่ภายในใจของเราเนาะ สิ่งหนึ่งที่เราจะ สามารถ ที่จะทำให้เรามีความสุขนั่นก็คือแบบให้เราคิดไปเหมือนกับว่าเราก็ต่างมีเขาอยู่ในการดูแลซึ่งกันและกันถึงแม้ว่าเราตอนนี้เราจะไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะแต่ในใจเรา มีความสุขไง ใช่ไหม แต่ใจเราก็มีความสุข เพราะว่ายังไงเราก็ เหมือนเขาก็จะอยู่ในใจของเราตลอด อ่ะเขาอยากบอกอะไรเราอีก ฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ ตอนอยู่กับเธอแล้วก็มีความสุขนะ ใช้เวลาอยู่กับตัวเองการข้อความก็จะสอดคล้องกันเลยนะคะเห็นว่ามารีเป็นมารีสับนะ มารีก็สับ เขาบอกว่าเขาชอบอยู่แต่เขาก็ทำใจไง ทำใจเพราะว่าบางทีเราอาจจะต้องอยู่กันคนละประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเราก็ยังแบบดูแลฉันก็ยังดูแลเธอเหมือนเดิมนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แซ่บมาก เพราะว่าเราเป็นคนที่แซ่บมาก ความรักที่ร้อนแรง เราอาจจะมาเจอกันแล้วก็รู้สึกว่าเราแซ่บมาก แล้วก็มันเป็นความรักที่ร้อนแรงมากแต่เรารู้สึกว่าเราก็ชอบที่จะมีความสัมพันธ์ที่แบบว่า ไม่ได้ผูกติดหรือยึดติดกับใครนะคะ ก็คือทั้งเขา ไม่ได้ชอบที่จะผูกยึดติดกับใคร เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนเที่ยวเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่แบบว่า จะต้องไปลงเอยหรืออะไรอย่างนี้กับใครนะคะเพราะว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อมหรือยังไงแต่ว่าเราก็ยังเป็นคนที่ เขาที่จะดูแล เราอยู่นะคะ แล้วเขาก็ชอบใช้เวลาที่อยู่กับตัวเอง อ่ะโอเค อีกหนึ่งอย่างคำตัว ไม่เคยยอมใครเท่าเธอนะโอเค เป็นคำพูดที่เขาอยากจะบอกเรานะคะ ไม่เคยยอมใครเท่าเธอ ยังไงเขาก็จะดูแลเราไปเรื่อยๆอย่างนี้ไง อ่ะเอาเราเข้าค่ะ ขอหนึ่ง ว้าว ว้าว มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างลึกนะคะ ค่อนข้างดีฟเนาะ เพราะว่าเรา มันก็จะคู่กันกับแซ่บมาก และความรักที่ร้อนแรงนะคะ อันนี้เป็นความรักที่ร้อนแรงก็คือเป็นภาพที่สองคนคือแบบกอดกัน แล้วก็ไม่ได้แบบ รู้สึกมีอิสรภาพต่อกันเนาะ ดูแล้วก็เหมือนกับเรามีความรักให้แก่กัน แต่ว่าเราก็ไม่ได้ที่จะมายึดติดหรือว่าเขาว่าอะไรผูกมัดกันนะคะนะ transformation นะคะ มันไม่จำเป็นที่จะต้อง มันไม่จำเป็นที่เราจะต้องมา ผูกติดกัน นะคะ การที่เราบางทีการที่เราได้มาคุยกัน หรือว่ามาใช้มาแซบหรือว่ามามีความสัมพันธ์ความรักที่ร้อนแรงนี่นะคะ มันก็เป็นการแบบแลกเปลี่ยนพลังงานซึ่งกันและกันนะ มันเป็นการแบบเหมือนเราแลกเปลี่ยนพลังงานซึ่งกันและกัน ความรักความอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเราก็มีให้แก่กันนะคะ เพราะว่าเหมือนความสัมพันธ์ของคู่นี้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะ ไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะคะ ที่ชัดเจน แต่เราก็มีความสัมพันธ์ แต่เราก็ มีความสุขกับการที่ได้อยู่คนเดียว แล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ โอเคนะ ขอบคุณมากสำหรับการ Subscribe ไลค์แชร์นะคะ วันนี้มารีไปแล้ว อยากให้ฮารีทำ topic อะไรก็ เหมือนไว้ข้างล่างนะ วันนี้ขอบคุณมาก บ๊ายบายจ้า